โรคมันเยอะเลยนะคนคนหนึ่งแล้วโรคเต็มไปหมดทั้งตัว หมอเฉพาะทางมันก็ต้องเยอะขึ้น หมอเฉพาะทาง นิ้วก้อยข้างซ้าย ส่วนปลาย อีกหน่อยแยกไปขนาดนั้นน่ะมึงไปเรียนเรื่องเดียวนะไป นิ้วก้อยซ้ายส่วนปลาย แค่นี้อะไรเรียน โรคมันเต็มทุกจุดอะว่าไง ทุกจุดในร่างกาย ไม่เว้นจุดไหนบ้างไม่เป็นโรค มันก็เลยธรรมดา ก็ต้องมีหลายแขนงหลายวิชา โรคทุกจุดในร่างกาย ที่เราถือว่าเป็นของดิบของดี เอาร่างกายนี้ให้เป็นสุขเป็นสวรรค์เป็นเจริญเป็นวิมานขึ้นมาเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บมีทุกจุด ทำไมมันตรงกันข้ามกับความต้องการไปหมดทุกอย่าง โอเคมีตรงไหนเว้นบ้างดูที่แต่ละคนเหมือนกันไหมเนี่ยเราท่านเนี่ย มีใครพิเศษกว่ากันบ้างไหม ไม่มีมันเป็นสัจธรรมเป็นความจริงของมันอยู่งั้น หาที่ไหนล่ะ มันพิเศษแตกต่างกันไปคนของศาสนานั้นไม่เป็นแบบนี้ คนชาติอื่นไม่เป็นแบบนี้ดอกมีไหมล่ะ เป็นไปไม่ได้เลยสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย แล้วทำไมไม่รู้เหรอความต้องการมันเลยตรงกันข้ามไปเนี่ยอยากให้มันอยู่สุขอยู่สบายตลอดเวลา ไม่อยากเจ็บไม่อยากเจ็บอยากไข้ได้ป่วยไม่อยากอะไรทั้งนั้นที่ทางร้ายๆเนี่ย ไม่อยากเท่าไหร่มันก็มี ไม่อยากมันก็เป็น ถือว่าเป็นเราเป็นของเรามันก็เป็น รู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันก็เป็นเพราะมันเป็นสัจธรรม สัจจะความจริง ขึ้นชื่อว่าความจริงจะต้องไม่มีอะไรเจือปนไม่มีความจอมปลอมอะไรเจือปนแม้แต่นิดเดียว ร่างกายสัตว์ทั้งโลกนี้ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเต็มไปด้วยกองทุกข์ทั้งนั้นไม่เว้นเลย รู้ก็พอรู้อยู่เห็นพอเห็นอยู่แต่มันกิเลสมันมีกำลังมีอำนาจมากกว่าพยายามของมันอยู่นั่นน่ะ พยายามจะหาความสุขความสบายจากไอ้กองทุกข์เนี่ย หาแทบตายได้มาหน่อยนึง หาจนเหนื่อยจนยากมันไม่รู้เท่าไหร่ได้มานิดนึง ได้มานิดเดียวก็กลับไปเป็นพื้นฐานเดิมกองทุกข์ พื้นฐานเดิมกองทุกข์อยู่แล้วเนี่ยจะหาอะไรมาโปะเข้าไปก็แล้วแต่ได้แป๊บเดียว ชาติปีทุกขาพื้นฐานดั้งเดิม ตั้งแต่วันเกิดมา ต่างคนต่างมีอยู่เป็นอยู่จึงต้องเสาะแสวงหากันอยู่งั้นหามาโปะมันหาอะไรมาแหมมา เปลี่ยนแปลงมันให้เป็นกองสุขให้ได้เอาเปลี่ยนไม่ได้เต็มที่ก็เอานิดนึงก็ยังดีว่ะ หามา เท่าไหร่เนี่ยลงทุนกันไปเท่าไหร่ เสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้เอามาได้แป๊บหนึ่งหายไปแล้วกลับไปสู่พื้นฐานเดิม ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา ท่านผู้เห็นไป รู้ไปเห็นไปตามเป็นจริงเหล่านี้จิตใจมันค่อยๆเงียบสงบลงไป เอาหาไปถึงไหนเนี่ย ไม่ดีดไม่ดีดไม่ดิ้นเหมือนแต่เก่า หาไปตามที่มันจำเป็นเท่านั้นแหละ ได้ก็ช่างไม่ได้ก็ช่าง หัวใจมันไม่เอาแล้วมันเฉย หาเท่าไหร่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ พื้นฐานกองทุกข์นี่ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงมันได้เลย หาเท่าไหร่ ไม่มีความหมายหามาเท่าไหร่ก็เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ไม่ได้ มันถึงค่อยๆหยุดลง การเสาะแสวงหาดิ้นรนทะเยอทะยานเกินเหตุเกินผลค่อยๆหยุดลงหยุดลงหยุดลงไปเรื่อยหัวใจมันค่อยสงบลงไป สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยสิ่งอนิจจังเหล่านี้ จะเปลี่ยนให้เป็นนิจจังได้ยังไง กองทุกข์จะเปลี่ยนให้เป็นกองสุขได้ยังไง อนัตตา หาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นอะไรไม่ได้จะเปลี่ยนให้มันเป็นเราได้ยังไงนี่ พยายามมันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ไม่เคยเข็ดเคยหลาบเพราะมันยังไม่เชื่อ พยายามจะหาให้ได้ นิดหน่อยมันก็พอใจนะ หาความสุขเข้ามาโปะกองทุกข์ไว้หน่อยนึงมันก็พอใจแล้ว หายไปก็หาใหม่ ดับไปแล้วหามาเติมเข้าไปใหม่เติมเข้ามาใหม่เติมทุกวี่ทุกวัน พยายามทุกวี่ทุกวัน หยุดไม่ได้ ความพยายามนั้นกิเลสผลักดันให้หยุดไม่ได้เลย กิเลสมันไม่เคยเห็นเลยว่าสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะกองทุกข์นี้เอาอะไรมาเปลี่ยนมันไม่ได้เลย ให้เป็นอื่นไม่มี ทำไงจะให้มันเห็น สร้างสติปัญญาขึ้นมา สอดส่องดูที่มันเป็นจริงๆของมันอยู่งั้นน่ะ ขยันหมั่นเพียรอดทนเข้าไปเดี๋ยวมันก็เห็น มันเปลี่ยนได้ยังไงเนี่ยน่ะ กองทุกข์แท้ๆนี่พอประคับประคองไปวันๆหนึ่งก็เก่งแล้วไปหาอันอื่นมาโปะหน้าไว้ มา บังไว้นิดหนึ่งเท่านั้นแหละ ไม่อาจจะไปเปลี่ยนแปลงสัจธรรมเหล่านี้ได้เลย มันเปลี่ยนไม่ได้มันทำไงกับเขาได้ล่ะปล่อยไว้ตามความเป็นจริง ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามจริงอย่างนั้น ปล่อยได้เมื่อไหร่ไอ้ตัวมันดันกลับมาเป็นตัวของตัว หัวใจ ไม่ต้องดีดดิ้นกับสิ่งเหล่านั้นนะกลับมาเป็นตัวของตัวนะสงบเงียบ ถ้าว่าคำว่าปล่อยปล่อยปล่อยเนี่ยปล่อยด้วยสติปัญญา สติปัญญารู้เห็นคำมันถือว่าไม่ได้หรอกมันปล่อยเอง โอ้โหไปแบกไปหามไม่ได้ยังไงในสิ่งเหล่านี้จะไปเปลี่ยนแปลงเขา ไปปรับปรุงแก้ไขเขา เอาให้มันกองสุขให้ได้นะ เอาให้เป็นของเราให้ได้ ให้มันเป็นตัวเป็นตนให้ได้ มันถึงวิ่งวุ่นกันอยู่ทั้งโลก เห็นเข้าไปรู้เข้าไปมันจะไม่สงบลงไปยังไงหัวจิตหัวใจสงบลงสงบลงไปเรื่อยอะไรกัน มันไปสู้กับสิ่งเหล่านี้เปล่าประโยชน์ เขาอนิจจังเขาทุกขังอนัตตาก็จริงแล้วเขาไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรหัวใจเลย ไม่ได้เป็น ข้าศึกเป็นศัตรูอะไรกันซะหน่อย อนิจจังกองทุกข์เนี่ยกองทุกข์จริงๆด้วยแต่มันไม่ได้เป็นข้าศึกกับหัวใจ ใจมันดันเป็นกอบโกยเข้ามาเป็นเราเป็นของเรา มันสร้างข้าศึกขึ้นมาเอง ใจซึ่งมีอะไรอยู่นั่นมันถึงได้พยศ ถึงได้สร้างขยันสร้างข้าศึกขึ้นมาทำลายตัว ดูไปดูมาก็เห็นแบบนั้น สิ่งอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกขังจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นข้าศึกนั่นน่ะ โรคภัยไข้เจ็บมีจริงๆเบียดเบียนร่างกาย ไม่ได้เป็นข้าศึกต่อใจนะ เป็นธรรมดาของความเกิดมา ธรรมดาของร่างกายจะต้องมีอย่างนี้ มันเป็นข้าศึกข้าศึกอะไรกับใครทั้งนั้น ใจตัวเองต่างหาก ไปเป็นเจ้าของเขาพยายามจะเป็นเจ้าของเขาเขาก็ไม่สนอะไรด้วย ไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นเรา ของเราเราไม่อยากได้กองทุกข์ เลยสร้างข้าศึกสร้างความวุ่นวายขึ้นมาในหัวใจ เรียนรู้ไปตามพระเจ้าสอนไว้ครูบาอาจารย์สอนไว้เรียนรู้ไปเรื่อย สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ปล่อยไปสิ่งนี้ไม่เป็นตนปล่อยไป สิ่งนี้มีธรรมดาเป็นอย่างนี้ให้เขาเป็นไปสิ จับจองมันจะเข้าเจ้าของได้ยังไง ค่อยๆคลี่คลายไปหัวใจ กิเลสมันมัดไว้ เริ่มกระดิกกระเดี้ยได้บ้างแล้ว ค่อยสะดวกขึ้นมาหน่อย แต่ก่อนโดนมัดไว้แน่นกระดิกกระเดี้ยไม่ได้เลย พอรู้เข้าไปมันเริ่มกระดิก อะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ยมันโล่ง โอ้ยรู้แล้วมีวิธีคลี่คลายมัน เคยโดนมัดมาขนาดไหนก็แล้วแต่เถอะ เริ่มกระดิกกระเดี้ยได้บ้างแล้วมีแก่จิตแก่ใจแล้วอ่ะ ทำได้ทำได้นะ นี่เห็นไหมเนี่ยกระดิกกระเดี้ยได้แล้วสบายขึ้นมาเยอะแล้ว เนี่ยพอถึงจุดนั้นแล้วมันเป็นไปเป็นไปเรื่อย มีแต่จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น ไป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 